ที่โคราชนะครับวันนี้มี2คดีนะครับที่มีการแถลงข่าวกันคดีแรกเนี่ยเป็นการจับกุมผู้ต้องหาคนหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายพฤติกรรมของนายคนนี้ก็คือเล่น Facebook แล้วก็เข้าไปล่อลวงเด็กผู้หญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับอายุประมาณ 12-15 นะครับล่อลวงเด็กผู้หญิงไป3คน แล้วก็ นัดหมายกันออกมา ใช้คารมคมคายนะครับหลอกว่าตัวเองเนี่ยนะฮะ ชื่อว่าแดนสีดาเป็นนักรบแดนใต้นะคนนี้เฟซบุ๊กนี่ใส่เสื้อสีขาว
อืม
นะฮะเสร็จแล้วก็ล่อลวงไปข่มขืนแล้วก็
ค่ะ
ถ่ายภาพเอาไว้
อืม
เสร็จแล้วก็จะคอยแบล็กเมย์เขาตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่ออกมาให้พี่กระทำชำเราอีก
อืม
ก็จะเอาภาพนั้นไปประจานเด็กก็ต้องออกมาคนใส่เสื้อสีขาวนะจนกระทั่งเด็กๆเนี่ย3คนนี้ไม่อยากไปโรงเรียน
อืม
จนกระทั่งครูผู้ปกครองผิดสังเกตก็เลยสอบถามดูถึงได้รู้ที่สุดแล้วตำรวจก็เลยซ้อนแผนให้ น้องทั้ง3คนนี้เล่น Facebook เข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ล่อลวงออกมาจนกระทั่งจับกุมได้นะฮะ นี่คดีหนึ่งฮะอีกคดีหนึ่งนี่นะครับ ผู้ต้องหาชื่อนายสุภชัยจำพรตอายุ26นะครับ ใช้อาวุธมีดจี้ชิงทรัพย์พระภิกษุนะครับก็ของกลางก็เป็นพระเครื่องนะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ตู้รับบริจาคสุภชัยเนี่ยนะครับ บอกว่าใช้มีดจี้ชิงทรัพย์พระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระลูกวัดดอนขวางจังหวัดนครราชสีมานะครับผู้ต้องหาได้ทรัพย์สินเป็นโทรศัพท์มือถือเงินสดพระเครื่องแล้วก็ตู้เงินบริจาคนะครับแล้วก็หลบหนีไปที่สุดแล้วตำรวจก็ไปตามจับมาได้นะครับที่สำคัญนายคนนี้เพิ่งจะพ้นโทษมาจากเรือนจำแต่ไม่มีงานทำก็เลยตัดสินใจ
อืม
ชิงทรัพย์นะครับก็ต้องกลับไป อยู่ที่เดิมที่เคยออกมานะครับแล้วไปชิงทรัพย์พระด้วย
ค่ะ ค่ะก็เข้าไปคิดในคุกต่อนะคะว่าออกมาจะประกอบอาชีพอะไร
ไปคิดในคุกต่อครั้งนี้คิดนานหน่อย
คิดตอนนี้ไม่ออก